การทำสูญญากาศในระบบทำความเย็นก่อนเติมน้ำยาแอร์เป็นขั้นตอนสำคัญเพื่อกำจัดอากาศและความชื้นที่อาจปนเปื้อนอยู่ในระบบนั่นเองค่ะ การมีอากาศและความชื้นในระบบเนี่ยอาจจะส่งผลเสียต่อการทำงานและอายุการใช้งานของระบบทำความเย็นได้ นี่จึงเป็นเหตุผลที่ต้องทำสูญญากาศในระบบค่ะ กำจัดอากาศที่ไม่ควบแน่น อากาศในระบบเนี่ยอาจจะประกอบไปด้วยก๊าซที่ไม่สามารถควบแน่นเป็นของเหลวได้ เช่นไนโตรเจนและออกซิเจนนะคะ ซึ่งจะทำให้ความดันในระบบเนี่ยสูงผิดปกติขณะใช้งาน ความชื้นอาจทำให้เกิดน้ำแข็งอุดตันในระบบ หรือทำปฏิกิริยากับสารทำความเย็น ซึ่งอาจก่อให้เกิดการกัดกร่อนและปัญหาอื่นๆตามมาได้ เพิ่มประสิทธิภาพ การกำจัดอากาศและความชื้นเนี่ยจะช่วยทำให้สารทำความเย็นเนี่ยสามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และลดความเสี่ยงที่จะเกิดความเสียหายต่อระบบค่ะ ยืดอายุการใช้งาน ระบบที่ปราศจากอากาศและความชื้นนะคะ จะช่วยทำให้มีอายุการใช้งานที่ยาวนานมากยิ่งขึ้น เนื่องจากเป็นการลดความเสี่ยงที่เกิดจากการกัดกร่อนในระบบนั่นเอง